คันแรกในประเทศไทย ชุด part Maybach รอบคัน เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ V-Class Business ชุดโดยสารด้านหลังเนี่ยดูฮะนั่งกับครอบครัวนั่งประชุม สบายมากเลยครับ แล้วก็พิงได้ด้วยนี่ ภายในรถนะครับที่เพิ่มเติมเข้าไปก็คือในเรื่องของตัวกราฟิกที่ขึ้นมาตรงหน้าจอเรือนไมล์ก็คือตัวเวลาเราใส่เกียร์เดินหน้านะครับเวลาใกล้วัตถุเนี่ยแถบสีมันก็จะขึ้นมาตรงหน้าจอที่เพิ่มเติมเข้าไป ตรงนี้ต้องทำการ coding ตัวเก่าจอไม่ยาว สามารถที่จะมาอัพเป็นตัวจอยาว 10 นิ้วแบบนี้ได้ และจอตัวเนี้ยนะครับเป็นจอแท้นะครับตรงรุ่นเลย ใช้งานง่ายมาก ท่านผู้ชมครับ Mercedes-Benz V-Class Business คันนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มคันแรกในประเทศไทยสำหรับภายนอกนะครับคันนี้จัดทรงเน้นในเรื่องของความหรูหรา Luxury เป็นชุด part Maybach รอบคัน เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ V-Class Business ได้เป็นอย่างดีมาก ในเรื่องของชุด part นะครับก็จะประกอบไปด้วยกันชนหน้ากระจังหน้าแล้วก็กันชนท้าย ซึ่งต้องบอกว่าหรูหรามากเลยทีเดียวมาดูนะครับกันชนหน้าที่ความสวยงามจุดเด่นอยู่ที่กระจังหน้าเป็นโครเมียมนี่ครับมีโลโก้ Maybach ด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นโครเมียมคิ้วโครเมียมสวยงามมาก แล้วก็ที่สำคัญคือระบบสีเป็น 2K นะครับจะให้ความสวยงาม ตัวนี้ได้เปลี่ยนฝากระโปรงไปด้วย ชุดหน้านี่จัดทรงได้อย่างสวยงามมาก ด้านท้ายนะครับจากของเดิมที่ไม่ยาวนะครับต่อลงมาข้างล่างนี่เป็นกันชนทั้งชิ้นแบบนี้นะฮะแล้วก็มี diffuser หลังพร้อมด้วยปลายท่อ แล้วดูงานนะฮะตัวนี้ต้องบอกว่าโครเมียมของเขาทำงานออกมาได้ดีมาก แล้วก็สวยงามเงางามมากเนี่ยครับหรูหราแล้วมีทับทิมสีแดงแบบนี้ด้วย อันนี้คือชุด part ที่ทำให้รถนั้นดูหรูหรามากยิ่งขึ้น ที่สำคัญคันนี้เนี่ยสวยงามก็เพราะว่าเราได้มีการจัดทรงในเรื่องของช่วงล่างนะครับในเรื่องของระบบถุงลมนะสังเกตว่ารถนะครับจะจอดกองลงมาติดพื้นมาดูกัน อันนี้เราใช้ตัวระบบถุงลมของอเมริกาเป็นชุด AccuAir ดูนะฮะรถทรงสวยงามจอดกองลงมาได้ และวิธีการใช้งานตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นระบบออโต้เป็นระบบชดเชยลม เราสามารถที่จะขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลนุ่มสบาย นั่งข้างหลังรู้สึกนั่งสบายนุ่มขึ้นคอสะพานนะครับหรือขับออกต่างจังหวัดเนี่ยรถจะไม่ส่ายนะครับรถจะซับแรงได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญตัวระบบ AccuAir ตัวนี้เป็นระบบ auto memory ด้วยสตาร์ทรถปุ๊บรถยกขึ้นเอง เวลามีใครนั่งท้ายหนักๆนะครับรถมันก็จะชดเชยลมเหมือนกับไม่มีใครนั่งโดยสารทำให้การขับขี่นั้นดีขึ้น แล้วเวลาเราจอดกองเท่ๆอย่างเงี้ยดูสวยงามมากรถได้ทรงที่สำคัญที่พลาดไม่ได้นะครับในเรื่องของชุดล้อ ชุดล้อเป็นล้อฟอร์ส2ชิ้นแบรนด์ MD ก้านยกหลบเบรกแล้วก็เบรกเราใช้เป็นตัว AMG 63 จานเป็นของ iHub ซึ่งตัวจาน iHub เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวอลูมิเนียม 7075 ที่ให้ความแข็งแรงมาก เป็นจานและ radial mount เป็นขาตรงรุ่นสำหรับรถรุ่นนี้ ไม่ต้องแปลงคอม้าเลย ด้านหน้าจะเป็นคาลิเปอร์6 pot ดูนะครับ จัดทรงมากับสวยกับพร้อมกับล้อ แน่น ๆ เลย ด้านหลังเป็นปั๊ม 4 pot ครับ 634 pot พร้อมด้วยจาน iHub และขาตรงรุ่น radial mount มาดูนะฮะ จัดองค์ประกอบสวยงามมากเต็มล้อหลังเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่าวิธีการใช้งานของตัวถุงลมเป็นอย่างไร และเดี๋ยวให้ไปดูภายในต้องบอกว่าโอ้โหหรูหรามากครับท่านผู้ชมคันนี้ตั้งแต่ชุดภายในตรงนี้นะครับ ผมให้ดูนี่ ชุดโดยสารด้านหลังเนี่ยดูฮะอย่างสวยงามเลยครับเบาะคู่คู่กลางแล้วก็เบาะหลังเป็นเบาะ3สามารถปรับความร้อนปรับเย็นปรับพิงได้นะครับแล้วก็ชาร์จ USB ได้และที่ผมชอบมากที่สุดคือเบาะมันสามารถหมุนกลับข้างได้ท่านผู้ชมมาดูนะเฮ้ นั่งประชุมอะ นี่ครับแล้วก็พิงได้เลย เนี่ยตากแดดมาร้อนๆนี่แบบโอ้โหนั่งแบบ นั่งกับครอบครัวนั่งประชุม สบายมากเลยครับแล้วก็พิงได้ด้วยนี่ แล้วก็มีตัวพักเท้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูข้างในกันปะ นี่ครับโอ้โหต้องบอกว่าเบาะด้านท้ายเนี่ยเป็นเบาะนั่ง3นะครับสามารถปรับแล้วเป็นไฟฟ้าด้วยนี่ปรับตรงนี้ครับพิงได้ นี่ครับพิงไปเลย แล้วเราเลื่อนมาข้างหน้าได้ด้วย ถ้าเราอยากจะพิงให้เยอะๆนะครับนี่ ก็คือ ด้านหลัง3คนนั่งสบายมากนั่งพิง สบายมากเลยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เบาะต้องบอกว่าหรูหรามากเป็นเบาะสั่งนำเข้าตรงรุ่นของ Mercedes-Benz รุ่นนี้เลยมีทั้งเบาะหลังสุดนะครับแล้วเบาะนั่งกลางเดี๋ยวไปดูเบาะหน้ากันของคนขับจากที่ไม่ใช่ระบบไฟฟ้าทำเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดด้วย ในส่วนของเบาะคู่หน้านะครับก็ทำเป็นคอนเซปต์เดียวกันนะฮะแล้วก็ที่เพิ่มเติมก็คือระบบไฟฟ้าตรงนี้เราสามารถที่จะปรับเลื่อนนี่ครับ แล้วก็ปรับพิงได้ทั้งสองฝั่งเป็นไฟฟ้าหมดเลย นะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ นี่เลยนะครับเดี๋ยวเราลองปรับดูนะครับ เลื่อนไปข้างหน้าให้ตัวชิด กับพวงมาลัยแล้วก็เราสามารถปรับพิงได้ด้วย นะครับอันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วทั้งตัวผู้ขับนะครับแล้วก็เบาะข้างคนขับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยเป็นคอนเซปต์เดียวกันทั้งคันแล้วมาดูกันต่อในเรื่องของระบบถุงลมที่เมื่อกี้เราบอกว่าเดี๋ยวจะมาใช้งานให้ดูตัวรีโมทอยู่ตรงนี้ครับ ของตัวรีโมทคอนโทรลจะมี memory อยู่3ระดับระดับ1คือการจอดกอง2คือระดับขับปกติแล้วก็ระดับ3เนี่ยก็คือระดับสูงสุดเวลาเราขึ้นเนินหรือขึ้นห้างเนี่ยนะครับนี่ฮะอันนี้ระดับ1นะครับจะเห็นว่ารถมีการโยกนะครับเดี๋ยวเราจะลองดับเครื่องก่อนนะครับนี่ครับ แล้วเราทำการสตาร์ทใหม่เดี๋ยวเรามาดูระบบการใช้งานของถุงลม AccuAir กันนะครับสตาร์ทรถนะครับระบบจะทำงาน auto ยกรถขึ้นมาในระดับ2นี่ครับ ระดับ2เป็นระดับที่ ขับได้ปกติถ้าเราขึ้นที่สูงขึ้นห้างนะครับหรือเป็นเนินสูงเนี่ยเราสามารถกดเลข3ได้แบบนี้นะครับ รถทั้งคันจะทำการยกตัวขึ้นมาสูงสุดเลย นะฮะน้ำท่วมขึ้นห้างขึ้นเนินสูงเนี่ยสามารถยกได้เวลาเราจอดเราสามารถที่จะกดเลข1เพื่อให้มันกองติดพื้นให้เตี้ยที่สุดก็จัดทรงรถได้สวยงามหรือกดลงค้างแบบนี้ เนี่ยครับ รถก็จะจอดกองลงไปได้สวยงามนะฮะ เดี๋ยวเรามา test ชดเชยลมกันนะครับกดระดับ2ปุ๊บ นะฮะ แบบนี้ นี่คือที่เราอยู่ระดับ2แล้วสังเกตรถนะครับจะมีการปล่อยลมหรือเติมลมตลอดเวลาเพราะรถได้มีการชดเชยลมสมมุติเรามีการนั่งอยู่ข้างหลังนั่งท้ายนะครับถ้าท้ายห้อยนะครับเมื่อท้ายห้อยปุ๊บระบบตัวนี้เนี่ยมันจะดันลมขึ้นมาให้เหมือนกับด้านหลังไม่ได้มีผู้โดยสารหรือแบกรับน้ำหนักเลยอันนี้คือข้อดีของ AccuAir เลยนะครับใช้งานง่ายมาก สำหรับรถ V-Class Business คันนี้ติดตั้งฟังก์ชันเพิ่มเติม มีลูกเล่นใหม่มาแล้ว เป็นกล้อง 360 องศาของแท้ตรงรุ่น และฟังก์ชัน Lane Keep อุปกรณ์มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ตัวกล้อง 360 องศานะครับ ตัวแรกตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างแบบนี้เลย ฝาครอบกระจกมองข้างทั้งหมดนะครับที่เป็นหูช้างแบบนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมด้วยตัวกล้องตัวนี้ติดมากับตัวกระจกแล้วนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยอันนี้กล้องที่จะส่องออกไปทางด้านข้างรถนะครับ ทางด้านข้างประตูกล้องรอบคัน กล้องหน้าและกล้องหลังนี่ครับ กล้องหน้าและกล้องหลัง มาพร้อมกับชุดสายอุปกรณ์ ครบเซตทั้งหมด แบบนี้เลยนะครับ ตัวสำคัญก็คือตัว ECU ตัวนี้นะครับ คือตัวกล่องควบคุมกล้อง 360 องศารอบคันนะฮะ ในอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีฝาครอบกล้องนะครับ นี่ กล้องหน้ากล้องหลัง แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ชุดสาย อันนี้จะเป็นชุดสัญญาณแคนนะครับ ตัวนี้ชุดแคน ที่ควบคุม ส่งสัญญาณนะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือท่านผู้ชมตัวนี้ก็คือตัวคอพวงมาลัยนั่นเองที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไป และทำการ coding ระบบเปิดระบบให้มีฟังก์ชันแจ้งเตือนเวลารถออกจากนอกเลน หรือฟังก์ชัน lane keep นั่นเอง มาพร้อมกับแผงวงจร และตัวระบบสั่นตัวนี้นะครับ เห็นไหม ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แบบรถแท้ๆ เพราะทุกอย่างตัวนี้เป็นของแท้เยอรมันกล้อง 360 องศา เวลาเราถอยรถ นะครับ ก็สามารถเห็นรอบทิศรอบทางรอบคันได้เลยนะครับ ในมุมบน แล้วก็ฟังก์ชัน lane keep เวลาเราขับรถออกจากนอกเลนนะครับ มันก็จะสั่นเตือนตรงที่พวงมาลัย จัดเต็มไปกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้อย่างเช่นตัวฟังก์ชันเซ็นเซอร์ ฟังก์ชันจอ AMG เรือนไมล์ AMG Blind Spot Keep Lane หรือฟังก์ชันต่างๆ ที่จากศูนย์ไม่มีมา ต้องบอกงี้ครับท่านผู้ชมใน V-Class Business เนี่ยเราไม่สามารถเพิ่มฟังก์ชันได้จากศูนย์ ยังไม่มีฟังก์ชันแบบนี้ อุปกรณ์เซ็นเซอร์นะครับในด้านหน้าก็จะมี 6 จุดด้วยกัน ด้านข้าง 2 ตรงกลาง 4 และด้านหลังอีก 6 จะมีด้านข้าง 2 และตรงกลางอีก 4 ภายในรถนะครับที่เพิ่มเติมเข้าไปก็คือในเรื่องของตัวกราฟิกที่ขึ้นมาตรงหน้าจอเรือนไมล์ก็คือตัว เวลาเราใส่เกียร์เดินหน้านะครับเวลาใกล้วัตถุเนี่ยแถบสีมันก็จะขึ้นมาตรงหน้าจอที่เพิ่มเติมเข้าไป ตรงนี้ต้องทำการ coding แล้วก็ด้านท้ายนะครับเข้าเกียร์ถอยด้านหลังนะฮะก็จะมีแถบสีเป็นตัวเรดาร์ที่บอกเราแล้วก็มีเสียงด้วย และนี่ก็เป็นจอเดิมของรถ Mercedes-Benz นะครับสำหรับท่านใดที่เป็นจอ7 นิ้วนะครับหรือว่าเป็นตัวเก่าจอไม่ยาว สามารถที่จะมาอัพเป็นตัวจอยาว 10 นิ้วแบบนี้ได้ และจอตัวเนี้ยนะครับเป็นจอแท้นะครับตรงรุ่นเลย จากของเดิมตัวนี้นะฮะเดี๋ยวมาสตาร์ทรถ ตัวนี้เป็นจอแท้ของ AMG นี่ครับสตาร์ทขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้ หน้าจอขึ้นมาเลย ไม่ใช่ตัวจอ Android นะครับ ตัวนี้ต้องเป็นจอแท้ตัว AMG ตัวของเดิมเนี่ยเป็นตัวรุ่นที่ไม่ใช่ AMG นะครับหรือรุ่นที่ไม่ใช่ลำโพง Burmester เนี่ยหน้าจอฟังก์ชันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นตัวที่เป็น AMG มันจะมีก็สามารถที่จะ coding เปิดระบบออกมาที่เป็นระบบ AMG ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวการตั้งเสียงเนี่ยจะเป็นตัวลำโพง Burmester อันนี้ก็จะเป็นตัวฟังก์ชันของ ตัวจอที่เราลิงก์กับจอเดิมนะครับ ฟังก์ชันเดิมมาแบบไหนก็อย่างนั้นได้ แต่ถ้าถามว่าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนฟังก์ชันตัวนี้เป็น AMG เปลี่ยนลำโพงเป็น Burmester ก็สามารถเปิดได้นะแล้วก็ตัวแอร์อย่างเงี้ยอย่างตัวเนี้ยฟังก์ชันแอร์เนี่ยการเพิ่มแอร์ก็จะเป็นอย่างนี้ ขึ้นมาเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นตัว Burmester หรือ AMG เนี่ยก็จะขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้แตะเข้าไปเนี่ยครับสามารถใช้ตัว touch screen ได้เลย ของเดิมรุ่นนี้เป็น touch screen นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น touch screen ได้เบาแอร์ เพิ่มแอร์การเปลี่ยนโหมดได้หมดนะครับนี่ฮะโหมด ปรับได้หมดเลยนะครับปลายนิ้วสัมผัสเร็วมากนะครับ ปิดแอร์เปิดแอร์ อันนี้คือการปรับโหมดของแอร์แต่ถ้าเป็นตัว AMG ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ สามารถปรับได้นะครับ มาดูฟังก์ชันอื่น อย่างโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เชื่อมต่อ Connect ได้เลยง่ายครับ มีกี่เครื่องก็สามารถ 1 2 2 ซิม 2 เครื่อง 2 เบอร์นะครับ สามารถสลับได้ ไปที่โหมด Radio สามารถตั้งเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับเนี่ย Radio นะครับ mute ครับ แล้วก็ปรับที่พวงมาลัยได้เหมือนเดิมครับ หรือว่าปรับที่ตรงนี้นะฮะ เพิ่มเสียงนี่ฮะตัวแถบเมนูก็จะขึ้นมาตรงนี้เลย นะครับ แล้วเราสามารถใช้ตัวแผ่นนี้ได้เหมือนเดิมนี่ครับ เลื่อนได้นี่ครับ นะ นี่ครับเลื่อนได้เป็น นะโอเค ไปที่หน้า home นะครับ แล้วก็จะมีตัว media ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเชื่อมบลูทูธหรือ USB นะครับ ฟังเพลงจากโทรศัพท์มือถือได้ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น setting ละรูปมาดู display หน้าจอของตัว setting ต่างๆเนี่ยครับ ก็จะเป็นรูปรถแบบนี้ขึ้นมาเลย สวยงามมากนะฮะ นี่กระจกข้างก็เป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับ อันนี้ก็โหมด light นะครับ นี่ ได้หมดนะครับ นี่หน้าจอ นี่คือตัว ระบบต่างๆที่ตั้งค่านะครับโอเคออกมาตัวเมนูนี้เนี่ยฮะหน้าจอ อันนี้ก็จะเป็นจอของแท้นะครับจากจอสั้นนะครับเป็นจอยาวเต็มจอดูและดูสวยงามนอกจากนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับที่ใช้รถอยู่เนี่ยแล้วอยากจะได้เรือนไมล์เป็นเรือนไมล์ตัว AMG ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างตัวเรือนไมล์ตัวนี้เนี่ยจะสังเกตว่าตัวนี้ยังเป็นตัวรอบเครื่องกับตัว RPM เนี่ยฮะยังเป็นตัวเข็มอยู่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นตัวระบบดิจิตอลได้ด้วยนะครับ เป็นตัวเรือนไมล์ใหม่ที่เป็นตัวเรือนไมล์ AMG สามารถปรับตัวแถบเมนูตรงเนี้ยนะครับเป็นภาพกราฟิกขึ้นได้ด้วยเลยสามารถปรับที่พวงมาลัยได้นะครับตัวจอตัวนี้ฮะจะเป็นภาพที่สามารถปรับเปลี่ยนได้อันนี้ก็สามารถทำได้ นะอันนี้ก็จะเป็นตัวการเปลี่ยนจอ และนี่คือชุดอุปกรณ์ทั้งหมดของ V-Class Business ต้องบอกว่าคันนี้จัดเต็มมากๆเลยทีเดียวได้ทำการเปลี่ยนล้อแล้วก็ชุด part เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถและที่สำคัญภายในต้องบอกว่า ชุดเบาะ VIP สุดๆเลย และยังมีฟังก์ชันต่างๆที่เพิ่มเติมเข้าไปในตัวรถเป็นฟังก์ชันที่เป็นระบบแท้ทางเดียวกับทางเยอรมันใน EP นี้ขอลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามในช่องเฮียรีวิวด้วยนะครับ